เป็นหนุ่มแล้ว เป็นหนุ่มแล้ว
เป็นนุ่มแล้ว
พ่อคิดที่ทำอะไรครับ
ใช่
อาสาทำอะไรไหม หรือว่า
พ่อดู
เอาส้นสูงบ่
พ่อดู พ่อ พ่อชิตะ
พ่อดู พ่อดู
โอ้ยจ้า
น้องโตขึ้น
น้องเป็นหนุ่มแล้ว
แต่พี่เท่าเดิม
ช็อกโกแลต
ช็อกโกแลตญี่ปุ่นนะ
กินแล้วสูงไหมคะ
น่าจะสูงขึ้นแคลเซียมเยอะ อ่าอีกทุกฝากกันนะ
ว่าจะว่าดีเราฟังภาษาไทย
ได้น้องพูดภาษาไทยได้
พูดได้
เก่งกว่าผมแล้วเดี๋ยวนี้ โอเคหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามหนึ่ง
วันนี้ดูหมอลำไหม
ใบครับรอเนี่ย
สอดแจงบ่
ขอบคุณครับ น้องหวิงเดี๋ยวเอาของให้ให้แม่หน่อยด้วยอะครับอันเนี้ยให้แม่หน่อย
ได้ค่ะ เดี๋ยวรอแม่ก่อน
เอาเดี๋ยวรอแม่ก่อนนะ
เดี๋ยวนั่งก่อน
ได้ได้ครับขอบคุณครับ เจอน้องหวิงแล้ว
อะไรนะพ่ออะไรนะ ทวน
เกิดเป็นตับอ่อนเกิดเป็นตับ
นี่
นี่ยังไง
อิงเนี่ยนะใช่เอาคืน
เอาหนูขายหนูกับขาย
โอ้เธอขายแป๊บเดียวลูก อันนี้ก็ขายถึงตีสอง เอออุ้งอิงจ้าอุ้งอิงได้จ้ะ
มีคนแรกเลย เขียนใหม่เดี๋ยวนี้
เอานี่เดี๋ยวอันนี้เป็นหนึ่งจุดหนึ่งก็ได้ตัวหนึ่ง
โอ้ย
ร้านลาอีก
เพลงเอาหรือ
อันนี้สอง
เพลงเอาหรือ
เดียวเหรอ ถามหรือยัง น้องโอเค
เดี๋ยวไปตั้งแต่
รถพรชัยเป็นไงพรชัย
น้องหวิง อยากให้เซ็นชื่อให้หน่อย คอลเลกชันใหม่อันนี้
ประกาศเลย
อ่ะกดที่กดที่ ไปนู่นเลย คอลเลกชันใหม่น้องหวิงนะ
โอ้ยน้องจนเด็กกลุ่มให้
ชวนมาแล้ว
ตอนที่แล้วตัวไล่ๆกับน้อง ตอนนี้เพลงใคร พี่ติดอะไร
อยู่สิ
ตาม
นี่อย่าครับ นิ้งจ๋า ไหน โอเคไหม เดี๋ยวว่า
ตรงนี้ไม่มีคุกกี้
เดี๋ยวถามแม่กาโม่ก่อนว่ามันทรหดไหมขายบัตรตอนแรกมันเหมือนง่ายๆนะ โอเคไหม
ได้อยู่
ชื่ออะไรนะ เออเอาหน้าตาแบบพื้นๆได้ไปขายบัตรพี่จะปล่อยจะได้ขายบัตร ปวด
แต่ว่าเอาเอาทำงานไปขายเอาผู้ชายไปขาย
กำลังคัดอยู่ลูกกำลังคัดอยู่
ใส่ชุดหมอลำขายด้วยตรงนี้
เอาบุญด้วยกันครับ
ตอนนั้นทางทางรุ่นเขาเสียบแล้วเลย <laughs> อันนี้ลือออกเสียบไม่บ่ค่ะ
นับนับยอด
ค่ะ ให้มันสวยๆแล้วค่ะแม่
ให้มันให้มัน
กลางออกค่ะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวแม่จะบอกเฮ้ยเดี๋ยวแม่อีเตอร์แกจะ แกจะตกใจ
แม่กาโม่ลงมือเองเลยนะ จัดให้สวย
เปลี่ยนอัน
ถ้าไม่งั้นจะได้เพิ่ม
ใครไปแล้วทานข้าว
ๆขามันอ่อนเนาะแม่เนาะ
ค่ะต้องดึงไว้ค่ะ
ค่ะ
อาสาได้อะไรคะคืนนี้
ยังไม่ทราบจัดมีแต่เรียกว่าอาสา
ขายบัตรเลยนะคะ เผื่อว่าจะได้เพิ่มได้ด้วย เพราะตอนนี้ด้านนี้ไม่มี เดี๋ยวเราเพิ่ม
ขาแบบ
มันอ่อน
ใช่
จำได้อยู่
ที่มาขออนุญาตเข้าพื้นที่ อนุญาตเป็นเป็น หลายชุด
เอาโพชิตี้จิตจะแกะแกะให้ลูกหน่อยครับ
ตาเหมือนที่บ่ขึ้น
ของป่า
ไม่ไม่อันนี้ให้ให้ให้ทั้งหมด แม่บีไม่ให้แล้วแม่บีรวยแล้ว
ถูกค่ะ ยังไม่รวยหรอกค่ะพ่อยังใช้หนี้ไม่หมดค่ะ
ไม่บีไม่บีลงทุนเยอะ
อย่าว่าอย่าเอาไปใส่เงินน่ะ หน่อยโพด
มีตังค์มีตังค์มีตังค์ออกด้วย โทษนะ
ผมว่าหมอลำบ่ค่ะ
มาที่ตั้งใจมาตั้งใจมาด้วยตรง แล้วนี่ไงจันทบุรี สองคน
เย็นนี้เขาอยากพ่ออยากมาเลยค่ะ
ผ่านมาแล้วเรียบร้อยแล้วครับ ยังยัง อันไหนบัตรเข้างาน อันนี้เข้าเข้างานได้ไหม
ทำไมอ่ะ
ไม่รู้อันที่มีสามใบเลยเหรอ นี่นี่นี่ เดินเข้ามาขนลุกสู้
โอ้
ถ่ายคู่กับ
อ่า
ถ่าย ถ่ายได้ไหม
ไม่เป็นไรค่ะแบบนี้แหละค่ะพ่อถูกแล้วพ่อแบบนี้แหละค่ะ นั่งควง
น้องน่ารักแบบนี้เลย
เอองานแง่
เราก็ต้องมา
หนึ่งสองสาม
พอช้าง
อ้าวพ่อหันหน้ามาใหม่
ไปค่ะ
อ่ะเดี๋ยวพ่อหันหน้ามา
หนึ่งสอง โอเค ไปด้วยไหมคะ ไปด้วยไหมคะเดี๋ยวถ่ายให้
มาตั้งแต่มาดูนี่ก็มีแต่โชค
ไปเลยค่ะพี่เดี๋ยวถ่ายให้
ดู มีโชคตลอด
อืม
ยิ่งรถยิ่งป้ายรถยิ่งโชคดีมาก
เนี่ยเขาถูกเขาถูกบ่อยนะ เขาถูกบ่อยยิ่งแรกๆ
ค่ะ
จัดไปสองใบแล้วฝาก
ยังเหลืออะไรล่ะเหลือไฟแดง อันนี้เข้าเข้างานใช่ไหม
คุณพ่อมาจากไหนคะขอโทษ
เปล่าอันนี้ป้ายเข้างาน
จันทบุรีค่ะ
อ๋อจันทบุรีโอ้
อันไหน
กี่โลคะ
นี่อันนี้ นี่ สามครับ
เดี๋ยวคลิปนี้ฝากไว้สำหรับกันนะคะพี่น้องขอบคุณที่ติดตามรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ